สถาปนิกามาเบิงค่ะพี่น้องค่ะมาเบิงค่ะฝรั่งกินข้าวพัดครั้งแรกค่ะฝรั่งฝรั่งเก็ตเบิงค่ะข้าวพัดค่ะมาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะอีกผูหนึ่งก็ไปอาบน้ำค่ะนะเบิงค่ะต้องเป็นชาติฝรั่งเยอะเอสเตย์เอสเตย์ฝรั่งฝรั่งอีกว่า pasa nada. Caro, cuando viene aquí, igual, franquero, igual. ¿Qué quiere yo decir? Que aproveche. Rapaz, roja, <laughs> este. Claro, <Pero, risa> igual. <risa> ¿Dice como así? Claro, ¿Mm? se busca tal barata. ¿De qué Tailandesa guapa. Tailandesa guapa. Y trabajadora. Caro. Y que no haga vídeos en YouTube. Nada, <laughs> no. <es> <risa> <señano>. <risa> ¿Qué Mira. Yeah. Mira, y van sabe a mejor, sabes enseñar mejor que tú. Claro. Claro. Mira. Yeah. Díselo. ¿Qué es? Chachichón. Chachichón. Ajá. Yeah. มันก็คล้ายๆฮอทดอกนั่นแหละค่ะแต่รสชาติที่แตกต่างคล้ายๆฮอทดอกค่ะแต่มันเป็นสีชิู้้ซีจิ้งซิชาชซชอะะ่องมันอะไรบ้าเรองออรสอัอลตรสย่รเปิราอสอีสออดกตู้ทยังไงซิจิงต่ออดอสยา

แกโซก็คือชีสนะคะซันชิชงก็คืออะไรไม่รู้นะคะแบบภาษาไทยแต่ขนมปังขนมปังค่ะปังชัวรี่โซมันก็คล้ายๆมันทำแบบกันมดเหรอคะพี่น้องคะคล้ายๆใส่กรอบบานเห้ามดเลยคะ่ะเพียงแต่ว่ามันบวซุกนะคะแต่ว่ามันกับพันกับกับวิธีในการมัดนะคะเป็นปีคะ่ะโอเคค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องคะ เอาบรรยากาศฝรั่งกินเขามาให้เบิงค่ะม <laughs> ีแ่ไม่สุเบงแซบแซบค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปค่ะ